เมื่อวันจากลาเดินทางมาถึง เราจะซาบซึ้งกับความทรงจำที่เลยผ่าน มีคนเคยบอกว่า ความประทับใจไม่เคยอยู่กับเรานาน แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเรารู้จักถนอมมันไว้นานๆ ทุกความผูกพันของเรานั้นจะยังคงสวยงามเสมอ
อีกนานไหมใจจะชิน เมื่อยามได้ยินเพลงนั้น บทเพลงที่เคยผูกพัน สองเรา แต่ใจไม่เคยจะชิน เมื่อยามได้ยินเพลงเก่า เออ เออ กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นคอยเรียกหา เฝ้าคิดถึง วันที่ผ่านไป กว่าตามอง ไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มาเยือน
กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูดความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม
กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำ ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมี ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมี กับความทรงจำที่เคยมี
ความในใจของครูวิจิตรานะคะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง สวัสดีค่ะ คณะครูบุคลากรโรงเรียนนพพิตำวิทยาทุกคนค่ะ ใจหายเมื่อมีแต่กรรมแบบนี้ด้วยตัวเองพยายามเข้มแข็งแล้ว แต่อดใจหายไม่ได้นะย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนพพิตำวิทยา เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่มาปฏิบัติหน้าที่ก่อนเวลาที่กำหนดไว้ ก็คือมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากคณะครูนักเรียน มีแต่รอยยิ้มประทับใจ แต่เวลามันช่างรวดเร็วเหลือเกิน งานของครูไม่สามารถบอกเวลาหรือวันได้ เพราะตัวเราต้องเป็นครูตลอดเวลา เป็นที่พึ่งพาของเด็กนะเช่นเดียวกัน เมื่อวันศุกร์นะมีเหตุการณ์หนึ่งนะ วันศุกร์ที่หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้า มีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ถามครูว่าครูครูจะเกษียณแล้วจริงหรือ ก็บอกว่าจริงสิลูก แล้วมันแค่อีถึงวันเกษียณแล้วยัง ก็บอกว่าก็หมดวาระวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนก็ถามครูต่อว่า แล้วครูเหนื่อยไหมสอนเด็กห้องนี้ ครูก็อึ้งไปพักหนึ่งนะแล้วก็ถามต่อว่า เอ่อทำไมเหรอลูก นักเรียนก็บอกว่าสงสารครูจังนะว่าครูเหนื่อย ครูก็ตอบว่าเหนื่อย เหนื่อยบ้าง ไม่เหนื่อยบ้าง นักเรียนก็ตอบว่าหนูสงสารครูเพราะเด็กห้องนี้มันดื้อ ครูก็บอกว่านักเรียนไม่ได้ดื้อทุกคนนะขอบคุณที่เข้าใจครู ส่วนคณะครูโรงเรียนนพพิตำวิทยานะคะไม่สามารถที่จะ ตอบแทนด้วยอะไรได้นะเพราะท่านมีแต่ความเข้าใจความรักความเอื้ออาทรให้กับครูตลอดมา แม้ว่าเวลาอยู่ที่นี่ไม่มากนะแต่ความรู้สึกดีๆมีมากมาย บรรยายไม่หมดสิ้นนะถึงกำหนดวาระลาพักผ่อนเส้นทางจรตอนเกษียณ เวียนมาแสนร้อย นามคุณครูผู้น้อยยังเลิศลอยลูกศิษย์ลอยมุทิตาต่างชื่นชมขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูอัญชุลีกังซิ่งตำแหน่งครูชำนาญการวิชาเอกภาษาอังกฤษ โรงเรียนนพิตำวิทยาค่ะ สำหรับอาชีพครูนะคะ เป็นอาชีพที่ครูรัก และยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีกเมื่อ ได้ทำหน้าที่นี้ ที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ หลายคนทราบนะคะว่าครูก็บ้านเกิดอยู่ที่นี่ ได้สอนน้องๆลูกๆหลานๆอยากให้ลูกนักเรียนทุกคนนะคะ รักที่นี่เยอะๆให้ที่นี่เป็นที่ที่พร้อมที่จะให้โอกาส กับทุกคนโดยไม่เลือก ว่าคุณจะเป็นใครเลเวลไหนนะคะ และสุดท้ายก็กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่เข้าใจและอนุญาตให้ดิฉันได้เก็บความทรงจำที่ดีในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ ตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปี กับคำว่าข้าราชการครู ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนคณะคุณครูบุคลากร โรงเรียนนพิตำวิทยา ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทั้งสองท่าน ในโอกาสเกษียณอายุราชการ จากการได้ร่วมงานกัน สัมผัสได้ว่าคุณครูทั้งสองท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ทั้งสองท่าน เสียสละ แรงกาย แรงใจ ในการพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ อีกทั้งยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูรุ่นน้องๆ พัฒนาการศึกษา ปลูกฝังคุณธรรมให้กับลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์นั้นเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนดีในสังคม และยังทำคุณความดี อีกมากมายให้กับโรงเรียนนพิตำและท้องถิ่นบ้านเกิดของทั้งสองท่าน ด้วยความรักความผูกพัน ที่พวกเราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เป็นระยะเวลาอันยาวนานทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกใจหาย และยินดีที่คุณครูทั้งสองท่านจะได้มีโอกาสพักผ่อน และก็เป็นอิสระ นะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณความดีที่ท่านทั้งสองได้ปฏิบัติมาตลอด ชีวิตราชการ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งสองมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขสดใส ในวัยเกษียณ รักและผูกพันคุณครูทั้งสองท่านตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนพูดความรู้สึกให้อาจารย์แม่วิจิตราค่ะ หนูขอขอบคุณครูแม่วิจิตราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสองปีที่ครูแม่ช่วยเตือนช่วยสอนอะไรต่างๆ แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปค่ะ
ผมนะครับก็ขอขอบคุณระยะเวลาที่ สอนบทเรียนชีวิตและคอยบ่นคอยเอาใจใส่ให้ความห่วงใยที่ แท้จริงกับพวกเรานะครับ และสอนศิษย์ผมมาสามรุ่นนะครับ โดยใจจริงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงมีความดันเลือดที่ปกตินะครับ ครับขอบคุณครับ
พวกเรา
พวกเราห้องเรียนห้องสามต่อสามค่ะ ขอบคุณอาจารย์อัญชุลีนะคะ ที่สั่งสอนพวกเรามาถึงจะมีบางครั้งที่พวกเราดื้อบ้างไม่ฟังบ้างแต่พวกเราก็รักอาจารย์อัญชุลีนะคะ ขอให้อาจารย์อัญชุลีมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้อาจารย์อัญชุลีมีความสุขมากๆครับ ขอให้ให้อาจารย์มีอายุยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วยครับ และก็ขอโทษนะครับ ที่พวกผมดื้อหรือว่าล่วงเกินอาจารย์ไปขอโทษด้วยครับ
ประกาศเกียรติเกษียณอำลา คุณครูวิจิตรามีวาสนา เชี่ยวชาญสอนสั่งชีววิทยา สืบจรรยาถ้วนถี่ดีประจักษ์ นบพิตำคารวะครูเกษียณ แบบอย่างพากเพียรถือเป็นหลัก สมถวิลศิษย์สำเร็จมิตรพร้อมพัก ครูที่รักดุจดวงแก้วแวววิจิตรา คุณครูอัญชุลี กั๋งเซ่ง อาจิยวัฒน์ คุณค่าชัดผลงานด้านภาษา สอนอังกฤษสร้างคนสร้างปัญญา ด้วยเมตตาด้วยศรัทธาค่าของคน แม้เปลี่ยนผ่านเลื่อนไหลให้จรจาก มิอาจพรากคุณความดีทุกแห่งหน เพื่อนครูศิษย์ระลึกถึงเวียนวน ความเป็นครูคือตัวตนขออัญชุลี